สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงแบบ General reading ซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายให้ดูอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สามารถดูเพื่อปรับระดับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น และสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่ามาฟังเล่านิทานนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะดูดวงให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แนะนำดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ surattana_petpo ค่ะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ Pick a card วันนี้นะคะ มาในหัวข้อ เขายังรักคุณอยู่ไหมนะคะ แนนมีให้เลือกสามกองเช่นเคยค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม ให้ทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐาน เลือกกองไพ่ที่ตัวเองชอบมากที่สุดนะคะ และไปฟังทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของกองที่หนึ่งนะคะ มาในหัวข้อ เขายังรักคุณอยู่ไหมนะจ๊ะ เอาล่ะ มาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปของคุณนะคะ เป็นอย่างไรนะจ๊ะ มาดูกันเลยค่ะ เก้า ถ้วยนะคะ Queen of Pentacles นะคะ สามดาบ แปดดาบนะคะ สถานการณ์ทั่วไปของคุณนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์นะคะ เจ้าชู้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ใครๆนะคะ ก็อยากจะเข้าหาเข้าใกล้นะคะ คุณนะคะเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ หรือมั่นคงในเรื่องของอารมณ์นะคะ คุณนะคะอาจจะเจอเรื่องราวนะคะ รักสามเศร้านะคะ เราสามคนนะคะ หรือว่าอีกในหนึ่งคนที่เข้ามาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะจ๊ะ คุณนะคะ อาจจะโดนแทงข้างหลังนะคะ หรือว่า อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่นอกใจนะคะแล้วก็ทำให้คุณนะคะเจ็บปวดนะคะในเรื่องของความรักนะคะ ทำให้นะคะ คุณรู้สึกว่า คุณยัง move on จากเรื่องนี้ยังไม่ได้นะคะเพราะว่ามันยังเกิดขึ้นยังไม่นานนะคะหรือว่า อาจจะเพิ่งเกิดขึ้นนะคะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณยังเจ็บปวดนะคะหรือว่ามันยังเป็นแผลที่สดอยู่นะคะคุณก็เลยอาจจะยัง move on ไม่ได้นะคะคุณนะคะเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของฐานะการเงินการงานนะคะแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีนะคะมอบความรักให้กับทุกคนนะคะหรือว่าคนอื่นมักจะมอบความรักให้กับคุณนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ เจ้าเสน่ห์นะคะดูแล้ว อบอุ่นนะคะใครๆก็อยากจะเข้าหาเข้าใกล้นะคะเพื่อที่จะมามอบความรักให้คุณนะคะหรือว่า คุณอาจจะไปมอบความรักให้เขาก็ได้นะจ๊ะเอาละนะคะมาดูซิว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมนะจ๊ะ มาดูกันเลย ห้าดาบนะคะ The River นะคะหกไม้หรือว่าหกคทานะจ๊ะ Page of Wands นะคะเอาละนะคะ เขายังรักคุณอยู่ไหมนะคะเขาอะยังรักคุณ นะคะ เขายังพร้อมที่ จะต่อสู้นะคะเพื่อที่จะให้คุณน่ะ กลับมามี ความสัมพันธ์กับคุณ ใหม่อีกครั้งนะคะ แต่นะคะ คุณก็ยังรู้สึกว่ามัน มี ใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่หักหลังนะคะแล้วก็ยังมีคนที่สามนะคะเข้ามาสอดแทรกในความรักของคุณนะคะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ เขาอาจจะมีคนรักอีกคนหรือว่าอาจจะมี กิ๊กก็ได้นะคะแล้วก็ทำให้ความรักของคุณนะคะปั่นป่วนนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่ามัน ไม่โอเคนะคะคุณก็เลยถอยออกมานะคะเพราะว่าคุณไม่ยอมนะคะถ้าเขานะคะจะเลือกคุณนะคะ เขาก็ต้องเลิกกับคนนั้นนะคะ แต่ว่าเขานะยังรักคุณอยู่นะเขายังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะคะแต่ว่ามันมีเรื่องของ ช้อยเกิดขึ้นนะคะ ไม่คุณหรือเขาก็ได้นะคะอาจจะมีคนเข้ามานะคะทำให้ คุณและเขาเนี่ยไปต่อกันยากนะคะแต่ถามว่านะคะเขารักคุณ ไหมแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณไหมนะคะมีค่ะแต่มัน มีเหตุการณ์ที่ ช้อยเกิดขึ้นนะคะมีฝั่งคุณหรือเขาก็ได้ค่ะที่มีคนเข้ามานะคะแทรกระหว่างคุณนะคะกับเขาทำให้มันเกิดการทะเลาะกันนะคะเกิดการที่ แย่งชิงกันนะคะแล้วก็แข่งขันกันนะคะ มันจะมีคน ใดคนหนึ่งนะคะหรือว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะที่มีอารมณ์เป็นเด็กนะคะมีความงี่เง่านะคะเอาแต่ใจนะคะแล้วก็ไม่ยอมนะคะ แล้วอีกในหนึ่งก็คือว่า คุณหรือเขานะคะยังไม่จบกันนะคะยังแบบว่าคาราคาซังนะยังเคลียร์กันไม่ได้นะคะเพราะว่าเหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะยังไม่ยอมปล่อยนะคะ กองนี้นะคะ ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมนะคะรักค่ะ มันเหมือนมีปัญหากันนะคะในเรื่องของรักสามเศร้านะคะหรือว่ามือที่สามยังเคลียร์กันไม่ได้นะคะ ก็ ค่อยๆเคลียร์กันแล้วกันนะคะเพราะว่า เหมือนเขาก็ยังมีความรักให้คุณนะคะคุณก็ยังมีความรักให้เขาอยู่นะคะ มันเกิดปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้านะจ๊ะ เอาละนะคะมาดูซิว่า ไพ่นะคะอยากจะบอกอะไรคุณนะจ๊ะ อยากจะแนะนำอะไรคุณนะอืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะจ๊ะ เจ็ดดาบ สามเหรียญ The Magician นะคะ Knight of Wands นะคะ ไพ่นะคะบอกว่านะคะมันมีคนใดคนหนึ่งนะคะที่แอบทำลับหลังนะคะแอบมี คนคุยนะคะหรือว่าแอบมีกิ๊กก็ตามหรือว่าแอบมี คนเข้ามานะคะเปิดให้คนอื่นเข้ามานะคะมันก็เลยทำให้ พวกคุณสองคนนะคะ มีความที่ ไม่ไว้ใจกันนะคะ อาจจะทำให้คุณทั้งสองเนี่ย ปั่นป่วนกันนะคะหรือว่าทะเลาะกันได้นะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่านะคะถ้าเกิดว่าใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีอะไรปกปิดกันนะคะก็ขอให้นะคะเคลียร์กันซะนะคะหรือว่าสิ่งไหนที่เคยทำอะไรลับหลังกันนะคะ ให้เคลียร์แล้วก็ให้คุยกันนะคะให้โอกาสเขาสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าพวกคุณทั้งสองคนนะคะยังมีอะไรที่ผูกพันกันอยู่นะคะแล้วก็มีความห่วงใยนะคะมีความรักดีๆให้กันนะคะ แล้วก็ มีความรู้สึกที่ ยังตัดขาดกันยังไม่หมดนะคะยังมีเยื่อใยต่อกันอยู่นะคะ ถ้าพวกคุณนะคะไม่ได้เหนือบากกว่าแรงนะคะยังแบบว่าพอเคลียร์กันได้นะคะก็ให้คุยกันแล้วก็ มาเคลียร์กันนะคะปรับความเข้าใจกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่านะคะ มันถึงจุดที่ว่า เกินที่จะเยียวยานะคะ ก็ให้คุณนะคะ ต่างคนต่างไปนะคะแต่ว่าไพ่มันขึ้นมาบอกว่ายังไม่ได้เลิกกันตอนนี้นะคุณมันยังเคลียร์กันได้นะคะขึ้นมาสามเหรียญนะคะแล้วก็ The Magician นะคะ ก็ยังเคลียร์กันได้นะคะเพราะว่ายังมีความรู้สึก มีความผูกพันให้กันและกันอยู่นะคะยังมี เยื่อใยนะคะแล้วก็ เหมือนรู้จักกันมานานหรือว่าคบกันมานานนะคะแต่ ยัง รู้สึกเจ็บนะคะคุณหรือเขาก็ตามนะคะอาจจะรู้สึกเจ็บกันอยู่นะคะที่ มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะแอบทำลับหลังนะคะก็เลย ทำให้นะคะ ยังมีอารมณ์ที่แบบว่าโกรธงอนกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยบอกว่าให้ลองเคลียร์กันก่อนนะคะถ้าเคลียร์กันได้นะคะก็สร้างเงื่อนไขให้ระหว่างคนสองคนนะคะเพื่อ ทั้งสองคนจะได้ไม่ทำผิดกฎนะคะแล้วก็ ให้อยู่กับร่องกับรอยนะจ๊ะเอาละนะคะก็จบแล้วนะคะกับการทำนายของกองที่ หนึ่งนะจ๊ะให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะจ๊ะ ถ้าใครชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญนะคะกดติดตามให้แนนด้วยนะ ไปแล้วนะจ๊ะ ไปต่อกับการทำนายของกองที่สองกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของกองที่สองนะคะ มาในหัวข้อ เขายังรักคุณอยู่ไหมนะจ๊ะเอาละมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปของคุณนะคะเป็นอย่างไรนะจ๊ะมาดูกันเลยค่ะ สี่ดาบนะคะ Page of Pentacles นะคะ The Emperor Ace of Wands นะคะ คุณนะคะเป็นคนที่มีอำนาจบารมีนะคะแล้วก็มีความเป็น ภาวะผู้นำสูงนะคะแล้วก็มีตำแหน่งการงานที่ดีนะคะแล้วก็อาจจะเป็น ระดับผู้บริหารนะคะหรือว่าอาจจะเป็น เจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการนะคะหรือว่าอาจจะประสบความสำเร็จนะคะในหน้าที่การงานนะคะในระดับสูงนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของฐานะทางสังคมแล้วก็ครอบครัวนะคะ คุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างนะคะ แล้วก็ทำอะไรนะคะ มักจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งเรื่องของใครนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ คุณก็จะไม่ยุ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สุขุมนะคะ แล้วก็เป็นคนนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายกับใครนะคะ แล้วก็ใครก็อย่ามาวุ่นวายกับคุณนะคะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีความเจ้าเสน่ห์ในนั้นนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณนะคะ อาจจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงหลายๆด้านนะคะ คนอื่นก็เลยมักจะอยากจะเข้ามาหาเข้าใกล้นะคะ เพื่อขอคำแนะนำนะคะ ในสิ่งที่คุณนั้นประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าอยากจะมาให้คุณนะคะ อุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินการงานนะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ทั่วไปของคุณนะจ๊ะ เอาละมาดูซิว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมนะคะ คุณมีพร้อมขนาดนี้นะคะ เขายังรักคุณอยู่หรือเปล่านะจ๊ะ มาดูสิ สี่ไม้นะคะ หรือว่าสี่คทานะคะ Judgment นะคะ สิบดาบนะคะ The Emperor นะคะ โอ้โห คุณขึ้นมาสองสามรับเลย The Emperor นะคะ เขายังรักคุณอยู่ไหมนะคะ ยังรักนะคุณ แต่ว่าพวกคุณสองคนนะ อาจจะมีอะไรที่ผ่านอะไรกันมานะคะ เหมือนคล้ายๆว่าผ่านเรื่องราวแย่ๆนะคะ มันมีสองกรณีนะคุณ กรณีแรกนะคะ คุณสองคนนะคะ อาจจะเป็นคนรักกันนะคะ แล้วก็อาจจะเจอเรื่องราวนะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะ ทดสอบพวกคุณสองคนนะคะ ว่าพวกคุณนั้นนะคะ จะมั่นคงให้กันและกันไหมนะคะ แล้วก็ผ่านเรื่องราวแย่ๆ เรื่องราวร้ายๆนะคะ มาด้วยกันนะคะ แล้วพวกคุณนะคะ ก็สามารถผ่านมาได้นะคะ เพราะว่าความมั่นคง ความแข็งแรง ความแข็งแกร่งของพวกคุณนะคะ แล้วก็มีความรักดีๆให้กันนะคะ อันนี้คือกรณีแรกนะคะ กรณีที่สองนะคะ คุณและเขานะคะ อาจจะ มีเรื่องของรักสามเศร้านะคะ หรือว่า มีใครคนหนึ่งนะคะอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะหรือว่ามีเจ้าของแล้วนะคะ เข้ามานะคะ ทำดีหรือว่ามาพูดคุยนะคะ แล้วคราวนี้นะคะอาจจะมีการจับได้นะคะว่า คุณหรือเขานะคะมีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้นะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะเจ็บ นะคะมีความเจ็บปวดนะคะเหมือนแบบว่าโดนแทงข้างหลังนะคะเหมือนแบบโดนดาบสิบดาบเนี่ยค่ะทิ่มแทงในข้างหลังนะคะ ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมนะคะก็ยังรักนะคะแต่ว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งนี่นะคะที่หักหลังซึ่งกันและกันนะคะอันนี้คือกรณีที่สองนะคะ โดยรวมแล้วก็คือว่าทั้งสองกรณีนี้นะคะ ก็คือยังรักอยู่นะคะยังมีความรักดีๆให้นะคะแต่ว่ากรณีที่สองนี้อาจจะมีการเจ็บปวดนะคะโดนแทงข้างหลังนะคะหรือว่า โดน ทิ่มแทง นะคะหรือโดนหักหลัง นะคะมารู้ทีหลังก็เลยอาจจะเจ็บปวดนะคะแสนสาหัสนะคะ เจ็บช้ำน้ำใจนะจ๊ะเอาละนะคะมาดูซิว่า ไพ่นะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยากจะแนะนำอะไรคุณนะจ๊ะมาดูกันเลยค่ะ สามดาบนะคะ Page of Swords นะคะ The Hierophant นะคะ Strength นะคะ ไพ่นะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยากจะแนะนำอะไรคุณนะคะมีสองกรณีนะคะ กรณีแรกนะคะ ถ้า คุณและเขานะคะมีเรื่องของรักสามเศร้านะคะหรือว่ามีคนใดคนหนึ่งนะคะที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ที่นะคะมา ทำให้คุณนะคะหรือเขานะคะเจ็บปวด นะคะ ก็ ถ้ารู้แบบนี้นะคะให้คุณนะคะเดินออกจากความสัมพันธ์ไปนะคะ หรือว่าให้คุณนะคะ หยุดความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าคุณนะคะมันมีอะไรที่ดีๆอยู่นะคะ แล้วก็มีแสงสว่างที่ดีๆคอยช่วยให้คุณนะคะ ได้มีความรักดีๆเข้ามาให้คุณได้ชื่นชมนะคะ หรือว่าอีกในหนึ่งคุณนะคะ ถ้ายังทำใจไม่ได้นะคะ ไม่พร้อมที่จะ move on ไปเจอคนข้างหน้านะคะให้คุณนะคะ ตั้งสตินะคะแล้วก็อยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็มีความแบบสตรองนะคะ แล้วก็นะคะถ้าเกิดว่า คุณไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะให้คุณนะคะพึ่งพา ทางธรรมนะคะเข้าวัดปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธินะคะสิ่งนี้นะคะจะช่วยคุณได้นะคะไม่มากก็น้อยนะคะแต่ไพ่บอกว่าสามารถช่วยคุณได้เกินครึ่งแน่นอนนะคะอันนี้คือกรณีแรกนะคะกรณีที่สองนะคะ พวกคุณสองคนนะคะอาจจะผ่านเรื่องราวนะคะที่เจ็บปวดมาด้วยกันนะคะเหมือนคล้ายๆว่าเป็นคู่รักกันนะคะอาจจะผ่านเรื่องราวที่แย่ๆมาในชีวิตนะคะเพื่อเป็นข้อสอบข้อทดสอบให้พวกคุณเนี่ยได้คบกันแล้วก็ได้มีความมั่นคงนะคะได้มีความรักที่ดีๆให้กันมากขึ้นนะคะ สิ่งนี้นะคะ ถ้าคุณนะคะสตรองแล้วก็ผ่านไปได้เนี่ยนะคะคุณจะ เจอแสงสว่างแล้วก็คุณก็จะมีความรักให้กันมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความ คงทน ในการที่จะคบกันนะคะอุปสรรค จะเข้ามาต่อไปนี้นะคะพวกคุณจะเข้มแข็งมากขึ้นนะคะจะ ไม่ได้แบบว่าเอ็นเอียงนะคะแล้วก็มีความมั่นคงให้กันและกันนะจ๊ะเอาละนะคะทั้งสองกรณีนี้นะคะที่ไพ่บอกนะคะถ้ามันตรงกับ ตรงไหนของคุณนะคะให้คุณนะคะ ปรับใช้นะจ๊ะเอาละนะคะก็จบแล้วนะคะกับการทำนายของกองที่สองนะจ๊ะ ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ถ้าใครชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะที่สำคัญนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้ะ เจอกันนะคะกับการทำนายของกองที่สามกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของกองที่สามนะจ๊ะ มาในหัวข้อ เขายังรักคุณอยู่ไหมนะคะเอาละมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะจ๊ะมาดูกันเลยจ้า เจ็ด เหรียญนะคะ King of Pentacles นะคะ เก้าดาบนะคะ Knight of Pentacles นะคะ คุณนะคะเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งนะคะแล้วก็มีความอดทนนะคะ เป็นคนที่นะคะ มั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าหาเงินเก่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีฐานะทางด้านการเงินนะคะ มั่นคงนะคะหรือว่าเป็นคนที่อาจจะมีความแบบร่ำรวยนะคะหรือว่าถ้าไม่ได้ร่ำรวยก็อาจจะเป็นคนที่ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินนะคะ แต่นะคะคุณนะคะเป็นคนที่นะคะ มีความคิดมากนะคะคิด วกวน กลับไปกลับมานะคะหรือว่าจิตตกนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ เครียดนะคะจริงจังกับงานหรือว่าจริงจังกับในเรื่องของ ส่วนตัวของคุณนะคะหรือว่า เป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยนะคะหรือว่าอาจจะมีความคิดถึงใคร คนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะอันนี้ก็คือสถานการณ์ทั่วไปของคุณนะจ๊ะ เอาละนะคะมาดูซิว่า เขายังรักคุณอยู่ไหมนะจ๊ะ แต่ในสถานการณ์ทั่วไปของคุณเนี่ย เหมือนคุณนะคะยัง มีความคิดถึงใครสักคนหนึ่งนะจ๊ะเอาละมาดูซิ The Moon นะคะ หก ถ้วยนะคะแปดไม้นะคะหรือว่าแปดคทานะคะเก้าดาบนะคะขึ้นมาสองสำรับนะคะ ก็แสดงว่าคุณและเขานะคะอาจจะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะห่างไกลกันนะคะแล้วก็อาจจะมีความคิดถึงซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะ มีความรักให้กันทั้งสองนะคะ ก็คือว่าคุณก็รักเขาเขาก็รักคุณนะคะมีสองกรณีนะคะ กรณีแรกนะคะพวกคุณทั้งสองนะคะอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะแล้วก็มีความคิดถึงกันนะคะ อาจจะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็ ยังมีความรักดีๆให้กันอยู่นะคะ กรณีที่สองนะคะ ก็คือว่า พวกคุณนะคะ อาจจะทะเลาะกันหรือว่ามีอะไรงอนกันอยู่ นะคะแล้วก็ยังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันนะคะแต่มันจะมีโอกาสคืนดีกันนะคะแล้วก็ พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ดีนะคะ ยังมีเรื่องราวที่แบบว่า งอนง้อกันอยู่นะคะต่างฝ่ายต่างเครียดต่างคิดมากนะคะเหมือนมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่ยังรักกันอยู่นะคะ แต่ว่า มันมีอะไรที่มีปัญหานะคะอาจจะมีความลับ ระหว่างกันนะคะทำให้อีกฝ่ายอาจจะน้อยใจ นะคะ ก็เลยทำให้งอนกันหรือว่าทะเลาะกันนะคะอันนี้คือกรณีที่สองนะจ๊ะ เอาละนะคะก็มาดูซิว่าไพ่นะคะอยากจะบอกอะไรคุณนะคะอยากจะแนะนำอะไรคุณนะคะในเมื่อ พวกคุณทั้งสองนะคะยังมีความรักดีๆให้กันอยู่นะจ๊ะ อืม เขายังรักคุณอยู่นะคุณนะกองเนี้ยอืม แสดงว่าพวกคุณนะคะอาจจะมีความงอนกันนะคะไม่เข้าใจกันนะคะอืม นั่นแหละคุณไปเลือกดูแล้วกันว่ากรณีไหนมันของคุณนะจ๊ะที่รักอืมมาดูซิว่าไพ่นะคะอยากจะแนะนำอะไรคุณนะจ๊ะ ไพ่ก็กระเด็นกระดอนมาอ่ะเอาตามนี้แล้วกันนะ เก้าไม้ Page of Cup นะคะสิบเหรียญนะคะ The High Priestess นะคะ ไพ่นะคะอยากจะบอกคุณว่านะคะ จริงๆแล้วพวกคุณสองคนน่ะมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะยังแบกรับความรู้สึกนั้นอยู่นะคะ ยัง มีอะไรที่จริงใจให้กันนะคะ แต่ว่ามันมีบางอย่างนะคะที่ทำให้พวกคุณนะคะไม่เข้าใจกันนะคะ มีสองกรณีนะคะกรณีแรกนะคะ คุณนะคะหรือเขานะคะอาจจะมีอะไรที่ปกปิดกันอยู่นะคะ หรือว่า มันมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่อาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะ มีแฟนแล้วนะคะหรือว่า อาจจะแอบมีกิ๊กก็ได้ค่ะที่ทำให้ทะเลาะกันนะคะหรือว่าแอบคุยคนนั้นคนนี้นะคะด้วยความที่มีเสน่ห์ก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขานะคะอาจจะ มีใครนะคะแอบแบบไปหว่านเสน่ห์แอบเจ้าชู้หรือว่าแอบทำอะไรลับหลังนะคะจนทำให้เกิดปัญหานะคะก็เลยอาจจะงอนง้อกันนะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่านะคะ ถ้ายังรักกันอยู่นะคะให้พูดคุยกันนะคะ แล้วก็ให้ปรับความเข้าใจกันนะคะถ้ามันไปได้หรือว่ายังมีความรักให้กันอยู่นะคะ ปัญหาอาจจะไม่ได้มากนะคะมันแก้ไขได้ก็ให้ ก้าวเดินด้วยกันนะคะแล้วก็ปรับความเข้าใจกันซะนะคะอันนี้คือกรณีแรกนะคะกรณีที่สองนะคะ คุณสองคนนะคะอาจจะเป็นคนรักกันนะคะหรือว่าอาจจะ เป็นคู่ชีวิตกันก็ได้นะคะขึ้นสิบเหรียญนะคะ อาจจะมีลูกด้วยกันก็ได้นะคะแต่ว่า อาจจะมีความที่แบบว่า อยู่ห่างไกลกันนะคะหรือว่าไม่เข้าใจกันนะคะเพราะว่ามันยังมีฝ่ายหนึ่งนะคะแอบส่องอยู่นะคะแอบส่อง ในความที่อาจจะคิดถึงหรือว่ายังมีความรักให้กันอยู่นะคะ ถ้าเกิดยังไม่ได้ มีปัญหาในเรื่องของมือที่สามนะคะอาจจะแค่ ทะเลาะกันในเรื่องของ ภายในครอบครัวหรือว่าภายในคู่รักคนรักนะคะก็ให้คุณทั้งสองนะคะปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วก็ให้คุณนะคะนั่งคุยกันแล้วก็ตกลงกันใหม่ว่าจะทำยังไงนะคะให้คุณและเขาเนี่ย มีความมั่นคงแล้วก็ไม่ให้มีอะไรที่ เข้ามากระทบแล้วก็มีปัญหากันนะคะเพราะว่าก้าวไม้ขึ้นก็แสดงว่าคุณทั้งสองยังมีความรักให้กันนะคะยัง วางความรู้สึก ดีๆให้ กันเนี่ยยังวางลงไม่ได้นะคะยังเก็บไว้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้คุณนะคะใช้สตินะคะใช้ความคิดนะคะให้มาคิดย้อนไปว่าคุณและเขาเนี่ยผ่านอะไรด้วยกันมาบ้างนะคะอย่าเอา สิ่งที่มันเพิ่งเกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่มันทะเลาะกันแค่เรื่องไม่ได้แบบร้ายแรงแบบปานตายหรือว่าอะไรก็ตามนะคะมาทำลายความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะต้องนึกถึงวันวานที่เคยผ่านมานะคะว่า ผ่านอะไรด้วยกันมาบ้างนะคะเจออะไรด้วยกันมาบ้างนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้พวกคุณทั้งสองเนี่ย จะได้กลับมาคิดทบทวนว่า จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะเอาละนะคะทั้งสองกรณีนี้นะคะ ให้คุณนะคะ คิดนะคะแล้วก็ คำนวณว่า มันจริงอย่างที่ ไพ่ได้บอกไหมนะคะถ้าเกิดว่า มันเป็นแบบนี้นะคะ คุณควรจะ หยุดหรือว่าจะเดินหน้านะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ให้ตั้งสติแล้วก็ วางทุกอย่างลงนะคะแล้วก็ค่อยมา นั่งคุยกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะให้เคลียร์กันนะคะแล้วพวกคุณนะคะจะจับมือ เดินผ่านกันไปได้ด้วยดีนะจ๊ะเอาละนะคะก็จบแล้วนะคะกับการทำนายของกองที่สามนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะก็ไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย